ทำไมการมองเห็นมัน เฮ้ย กูว่ากูไม่ได้ออกไปในแบบง่ายๆแน่นอน เฮ้ยเหี้ยสาวคนหลอนเลย อ้าเฮ้ยเหี้ย อ๋อควัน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  โอเคโอเค ไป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  ออกจากคฤหาสน์บ้านนี่ เปิด ไปแล้วโว้ย เรือโอเคไป วิ่ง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  อ่ะ กูว่าแล้วมันเป็นง่ายแน่นอน ไอ้เหี้ย Wither เหรอ